อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้ตื่นสายลูกกับสามี ไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวตื่น ตอนนี้ประมาณ ใกล้จะแปดโมงแล้วมั้ง เมื่อคืนนอนดึกนะคะบายตื่นค่ะ อากาศเป็นยังไงนะ โอ้ เหมือนฟ้าครึ้มนิดนึงนะคะ แต่หนาวนะเนี่ย เมื่อคืนลมแรงมากเลยค่ะ ของข้างบ้านปิ้วหมดเลย มีแต่ตุ๊กตาเต็มเลยที่นอน โอไฮโอ ไฮโอ สว่างมาก อ้าว เหมือนมีเมฆด้วย วันนั้นที่ทำหมูย่างยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ อาหารเช้านี้ก็ไข่คนนะคะ อันนี้หกฟอง ไข่ เป็นสีขาว ไข่ไก่นะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊ว อันนี้ซีอิ๊วโชยุนะคะ ขวดน่ารักเชียว เบคอนนะคะ ใส่ลงไปเลย แม่กำลังย่างเบคอนอยู่ นี้ก็จะต้มบรอกโคลีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เสร็จแล้ว ออมเล็ต โอ้ย โอ้ย ห้าง ป้าป้าไปเรียกป้าป้าแล้ว ก็ห้างเสร็จแล้วค่ะ เช้านี้ก็เดี๋ยวจะส่ง อมวันตีนให้ลูกสาวนะคะ อันนี้ลูกสาวชอบกิน เมื่อวานทำอันนี้ให้เขากินเขาบอกไม่อร่อย ชอบกินอันนี้นะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ เราจะมี เทศกาลปาถั่วไร่ยักษ์นะคะ ผิดอัน
うん。
ให้
やったー、ありがとう。
ออกมาแล้ว ให้มีแกะ เออโจ มีอะไรบ้าง
やった
ค่อยๆ ค่อยๆมุดออกมา
ノリ。
ค่อยๆมุดออกมาแล้ว ค่อยๆทำ
あ、
อันนี้ของแม่
かわいい。
ของป้า ของแม่ มีจำเนาะ
やったー。
นี่ก็ ประมาณ สิบโมงสี่สิบสามนะคะ เพิ่งแต่งหน้าเสร็จ ตรงนี้มันเย็นนะคะ จมูกลอกหมดเลยอะ อากาศเย็น ไปเล่นหิมะแล้วมันเย็นเนาะ พอเย็นแล้วมันแดง เจ็บนะคะ แล้วก็ถู เป็นลอกเลย เดี๋ยววันนี้จะทำไปกินข้าวบ้านคุณแม่นะคะ วันนี้จะทำ เทสึบงมากิ เป็นเทศกาลไล่ยักษ์นะคะ เราก็จะทำเป็นโนริมากิ คล้ายๆว่ายักษ์จับไม้นะคะ มันก็จะเป็น สาข้าวสาหร่ายม้วนๆนะคะ ก็เดี๋ยวรีบแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็ให้พ่อลูกเขาเล่นเกมนะคะ บาย เตกิมัส ไปค่ะ ไปซื้อของกัน อากาศเย็นสบาย ให้สองคนพ่อลูกอยู่บ้านนะคะ ไปคนเดียวนะคะ พ่อลูกอยู่บ้านเล่นเกม รถ โอ๊ย นกขี้ใส่ โดนนกที่ไหนไม่รู้
今日はにがつみっか土曜日です。
น้องเอารูปของครูบาบุญจุ้มมาให้ไว้ในรถนะคะ มันเป็น <laughs> ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์เนาะ ใช้แบบนี้ไปก่อนเหมือนกันนะคะ ก็จะเสียบไว้ที่รถ อ่ะ เสียบไม่ได้ ไว้แบบนี้ได้อย่างเดียว ขอให้ลูกขับขี่ปลอดภัย สาธุ ไปค่ะ เราไปกัน เราจะต้องใส่แว่นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขับ แว่นก็ไม่ได้เช็ดเลยไป มันเป็นหน้าหนาวนะคะ ล้างรถไม่ได้ ตอนนี้รถติดแน่ๆเลย เพราะทุกคนไปซื้อของนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะปาร์ตี้กัน วันนี้เขาก็ วันนี้ใครจะเป็นยักษ์นะ พ่อหรือแม่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านพ่อแม่สามีค่ะ <laughs> กล้องมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีรถเลยค่ะ ไม่มีรถสักคันเลย ซุปเปอร์แล้วนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโยกุค่ะ ยักษ์ มาถึงก็ได้ดอกไม้อันดับแรก มันหวานขนมนะคะ รีให้ลูกสาวเยอะแยะเลย สลัด ปลาทู ปลาตัวใหญ่มากเลย เยอะเลยอ่ะ เสร็จแล้วแต่ว่า <laughs> ยังได้ของไม่ครบนะคะ เดี๋ยวไปอีกซุปเปอร์หนึ่ง ซุปเปอร์นี้ไม่มีแบบซาซิมิของแพงมาก มันมีอีกที่หนึ่งค่ะที่ถูกกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปของเยอะมากนะรถเข็นไม่มี นะคะ เที่ยงครึ่งนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วเยอะเลยกลับบ้านกันค่ะ ซื้อของเสร็จแล้ว ตอนนี้ความรู้สึกอยากดื่มกาแฟมากๆเลยค่ะ อยากดื่มกาแฟ แถวนี้ไม่มีร้านกาแฟเลยค่ะ แถวนี้แบบ เห็นมีโดนัทขาย ขายแต่โดนัท ไม่มีกาแฟ ถ้าเขาขายกาแฟแล้วก็โดนัท เขาจะขายดีมากเลยนะ มีแค่โดนัทอย่างเดียว ตรงนี้ค่ะซุปเปอร์อันนี้นะคะ แล้วก็มี ร้าน โดนัท เป็นรถ เล็กๆนะคะ วันนี้อากาศ ไม่ค่อยแจ่มใสนะคะ มีเมฆด้วย ตอนนี้จอดอยู่บนสะพาน เพราะว่า เขาทำถนนนะคะ ติดยาวเลยค่ะ เขาจะขับให้ขับแค่ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งซ้ายสลับกันไป เพราะขับได้แค่เลนเดียว เขาทำไม่เสร็จสักทีนี่ปีกว่า เพราะว่า เหมือนเป็นตอนที่มีพายุนะคะ สะพานมัน พังเนาะ เขาก็เลยซ่อมแซมนะคะ แถวนี้ ถึงบ้านแล้วค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้ง
後ろです。
ถึงแล้วค่ะ ไปเตรียมอาหารกันต่อนะคะ หนาว น้ำเป็นน้ำแข็ง <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย เย็น เฮ้ย เย็น เราจะไปจับ จับให้ทุกคนดู ดูสิ เป็นน้ำแข็งเลย โอ้ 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 เล่น เล่นซะแล้ว เราได้ดอกไม้ น่ารักมากเลย ดูดิ ก็ต้องเอาไปคืนคุณแม่ อันนี้จะทำพายนะคะ ตู้ข้างบ้านนะคะ แล้วก็เอาของ ครึ้มลมแรงอีกแล้ว ลมแรง อะไรนะ อ้าว ไม่มีใครอยู่เลย ตะไดมา ตะไรมา
なんかちょっとだけしなしなだった気がする。
กลับบ้านมากินมาม่านะคะ อืม อาหารเที่ยงเราก็มาม่านะคะ อันนี้ก็ทำผัดผักนะคะ ไปกินบ้านคุณแม่ แล้วก็ทำไก่ทอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำซูชิโรกันนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ไปเลย นี่เราก็จะทำโนริมากินะคะโอ้โกหังสมัยแต่กระตะ
冷たい方がいいんだよね、美味しくんだけど。
อืม ね。 <laughs> あとこれ閉めるかね。マリあっち行って。マリ。
あ、待ってね、ご飯かすからご飯ほら。
ああ。一緒に。
あと、うん、うん、ご飯ご飯。
ที่ตั้งกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จะมาทำโนริมากิกัน ก่อนอื่นเลยเราก็เอาข้าวใส่ลงไป ใส่เต็มๆนะคะ เหลือไว้สำหรับปิดตรงนี้ เอามานี่ เอาจานมานี่ เราก็จะแผ่ข้าวนะคะ ประมาณนี้
ご飯大丈夫だ。
うん。
パラパラだ。
うん。これだよね。これくらいね。
うん。うん。
と入れるでしょ。
うん。ないやつだ。あ、いいんだ。
早い。
こっちの方がうまいなって。
これか。ちょ
一回そこで一回真ん中中で締めて。うん、うん、
よし。と、ギュッて。
うん、うん。お、お、うまい。うん、上手、上手。
と、
うん、
ギュッギュッ。
うん。
ทานほら。これ何も入れない？
うんうん。
本当は水じゃない？
ああ、あった。
水入れない？
水入れないんだけど、靴がね。まあ、水入れの靴かどうかもね。
うん。<laughs> ねえ。なんでこれ。
ぎゅっと押さえておくと大丈夫だ。
あ
ご飯あんまりいっぱいしないで。大丈夫だけど、水少しつくかもわかんないね。
あ。うん。
あった。
よしよし。お、ちょっとね。
もっともっとご飯こう、
うん、ぎゅ
こっちにする。こっち。その入れて、うん、大丈夫。あの、おじ上手だ大丈夫。
ちゅー。わー、綺麗。あともうちょっと綺麗ね。あ、ลืมถอดรองเท้า ลืมถอดรองเท้า ไปแล้วไปหานะคะเออมาดี
はい、にひゃくじゅうだって。
はい。
天正皇太神宮にあげたてまつる。
そういうふうに言うんだってよ。
福は内、鬼は外、鬼の目玉ぶっ飛ばせ。
ぶっつぶせ、おいよー。
わー、怖い怖い。
つぶせつぶせ、おー。鬼が来た、ほれ。鬼鬼ほれ。
わー、痛い。
どこに投げたの？
うわー。
自分の年のくらい食べるんだよ。
パパは鬼。パパ鬼。
自分の、自分の年ぐらい。またつぶせけど、あっちで食べよう。
แล้วก็เก็บถั่ว
はい。
เก็บอุチョコもあるの
うん。
<laughs> すごい。
ここもある、豆もあるね。
六、七、
いろいろあるよね。
えー。
はい。
七、七個。
うん、ななこ。
もうまだある？
あ、もう一個谷がある。
あら、これ。
もう一個。なな、はちでしょ。
はい、
うん。
はち。
えー、寒そう。はい、はい、
オッケー。
早い。
鬼鬼。นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แบบเล็กๆนะ เดี๋ยวเราจะทำคืออาหารของเรานะคะเจชูโอ้ย
こうやって食べてた。
東北東。つかめない。これ、え、本当だ。これ新鮮。
มาจัง ツルツルでしょ。
うん、新鮮なんだな、これ。
おお、
はま、お、お、
できた。
おい、はい、やった
猫はしたの。
できた。
ー。お、ほん、
お、
挟めない。これ、あげるんだ。箸の上にあげたい。挟めない。
あ。
こうして。
うん。
一緒に遊ぼう。おいで。
いろいろ味がしてるね。
おいで。おいで。マリー。マリー、マリー。
里芋と生姜とね。
マリー。
丸抜クイズね。
水になるとほんね、その味しないんだよ。
では残った。
เล่นกับแมวแล้วก็ไปเก็บจานดื้อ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 
ねえねえ、どっちがいい？ねえ、どっちがいい？
มาดิ
これ？
เราปลาเสร็จแล้วก็กินนะคะทุกคน นี่ก็ถั่ว นี่ที่เขาขายจะมีลูกยักษ์ให้เราด้วยนะคะ มาดิ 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 ชุกุまた目の花咲いた。
まだだよ。
まだよね。
うん。何するの？
何してない。
写真撮るの？
うん。写真撮りたい。
わらべ歌。
知らない。
มาดิ
うん。
全然ところが
前橋こんまみそずい、茶壺に覆われてと、
見る。
チューチューチュー。
チューチューチュー。おっかさんが呼んでも、おっこさんが呼んでも、行きこなしよ。
あこさんが呼んでも、おっかさんが呼んでも、聞こなしよ。井戸の周りでお茶はひごどっこさ、くまもっとさ、くまもっとどっこさ、せんばさ、せんばらんまにわたわらのネズミがこめくて。
井戸の周りでお茶碗かどほいほいほい
いち、
ほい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 。
に、いち。了解。僕パジャマだから絶対寒いや。
寒い。何が着てきたべれ。
ああ。こうやって、
うん。
こうめっちゃ飛ぶの、トランポリンみたいな。
うん。うん。
そこでボーンって。
ああ。ポイント上下がっからな。うん。ばあちゃんのママだよ。
ばあちゃん子供。
ばあちゃんの子供だよ。
กลับบ้าน
うん。
มีกลับบ้าน อืมกลับบ้าน
あ。
อืม มาดิ กลับบ้านแล้วนะ
ビビビビ。
มาดิบ้าน กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ตอนนี้กี่โมงนะมิยูสามจะสามทุ่ม สองทุ่มกว่า
わかんない。
うん。
นี่เราอยู่ติดติดกันเดิน ใกล้ๆสองทุ่มครึ่งนะคะ อากาศหนาวมากเลยอะโอ้ทำไมโทรศัพท์โอ้เห็นดาวนิดหน่อยโอ้เห็นเห็นเห็นดาวอยู่เลยอะสุดยอดเลย
猫ないで。
ดูดูทุกคนเห็นดาวไหมคะเล็กๆที่มีแสงเนี่ย เออพอเห็นอยู่เนาะ บ้านค่ะ หนาว แม่ให้แอปเปิลมาให้ทำพายแอปเปิลพรุ่งนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ หนาวหนาวหนาว เฮ้ย ได้ถั่วมาด้วย
ママ見て、綺麗。
โอ้めっちゃ綺麗。
え。